สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีม bigbike นะคะ เสื้อทีมมาจากทีมของตระกูลใหญ่ออนทัวร์นั่นเองค่ะ สีเสื้อสวยมากมากๆนะคะ ใครที่ชอบงานเสื้อที่เป็นสีเจ็บๆแบบนี้นะคะ ก็ลองดูเป็นไอเดียได้เลยค่ะ สีสว่างสดใสค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นโทนสีฟ้าชมพูค่ะ เล่นฟ้าชมพูทั้งตัวเลยทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ ความพิเศษเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อกันใกล้ๆนะคะ งานจริงนะคะ สวยคมชัดทั้งตัวเลยค่ะ สำหรับงานด้านหน้านะคะ คอเสื้อจะเป็นคอกลมนะคะ เล่นเป็นโทนสีชมพูเข้มนะคะ ชมพูยังถือว่าชมพูหวานมากๆนะคะ ยังไม่ถึงกับสีบานเย็น แต่ก็ไม่ใช่ชมพูจืด เป็นชมพูสดมากๆนะคะ ใครที่ชอบความสดใสนะคะ ก็ดูเป็นไอเดียได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูแบบ โอ้โห อันนี้คือ ซูมสาม สามเท่าแบบใกล้มากๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่างานเสื้อรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับลายเสื้อนะคะที่เห็นนะคะ เขาจะเหมือนเป็นลายตารางทั้งตัวนะคะ ที่เห็นตอนนี้จะเหมือนเป็นลายสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีการไล่โทนสีของสีอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะทำให้งานเสื้อมีมิติมากขึ้นนะคะ จะไม่ใช่เป็นสีเรียบๆนะคะ จะมีมิติอยู่บนตัวเสื้อ แล้วก็จะเป็นการไล่โทนสีจากชมพูฟ้าสลับกันนะคะ ฟ้าเข้มฟ้าอ่อนชมพูเข้มชมพูอ่อนนะคะ จะมีมิติของงานเสื้อค่อนข้างชัดมากนะคะ ด้านหน้านะคะ โลโก้บนสุดเลยก็คือตระกูลใหญ่ออนทัวร์นะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาลูกค้าถ่ายภาพจะเห็นชัดมากๆ เพราะว่าเวลาอย่างน้อยเราถ่ายครึ่งตัวบนใช่ไหมคะ ก็จะเห็นชัดๆเลยตระกูลใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ สปอนเซอร์นะคะ เยอะมากค่ะ นี่ ฮาร์เลย์นะคะ ของพี่เขารู้สึกว่าจะขับ ฮาร์เลย์ น่าจะใช่นะคะ เหมือนตอนที่รับโทรศัพท์แอบได้ยินแวบๆอยู่นะคะ แล้วก็มี อ้อ มี หรือว่าดูคติจำไม่ได้แล้ว <laughs> จำไม่ได้แล้ว แต่รู้ว่ามี มี มีรถใหญ่แล้วก็เป็นทีม bigbike เป็นทีมใหญ่พอสมควรเลยค่ะ ก็ใครที่อยากออกทริปด้วยก็ลองไปติดต่อไปติดตามกันดูได้นะคะ อันนี้คือสปอนเซอร์นะคะ ที่พี่ๆเขาขอให้ใส่เข้ามาที่ตัวเสื้อด้วยนะคะ งานจริงนะคะ ก็สวยมากๆเลยสีสดมาก ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเราซูมให้ดูใกล้ๆนะคะว่าโลโก้ที่เป็นไฟล์ภาพนะคะ กับงานจริงที่เราผลิตให้ลูกค้าดูเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ เอาสักประมาณนี้นะคะ จะได้เห็นแขนเสื้อไปในตัวด้วยนะคะ สำหรับแขนเสื้อนะคะ ก็มีความพิเศษถ้ามองดีๆนะคะ ตรงแขนเสื้อข้างที่เป็นแขนเสื้อสีชมพูนะคะ พี่เขาจะ จะ <laughs> เดี๋ยวนะ เขาจะทำปลายแขนเป็นสี สีฟ้า แต่ถ้าข้างที่เป็นสีฟ้า แขนเสื้อเป็นสีฟ้า เขาจะทำแขนเป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ลูกค้าสั่งมานั่นเองนี่ อ่ะ ให้ดูประมาณนี้นะคะ อันนี้คืองานด้านหน้า แล้วก็ตรงแขนเสื้อนะคะ ทั้งสองด้านเลย ทั้งฟ้าทั้งชมพูนะคะ เขาจะเขียนคำว่า หนึ่งหกแปด กรุ๊ปไว้นั่นเองนะคะ ก็น่าจะเป็นชื่อกรุ๊ปของพี่เขานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงแขนเสื้อ แขนวันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นแขนจั๊มนะคะ เป็นแขนจั๊ม ใครที่อยากได้งานแขนจั๊มเพื่อล็อกแขนบริเวณข้อมือนะคะ เวลาขับรถนะคะ เสื้อจะได้ไม่ต้องปลิวเยอะ ก็สั่งเป็นแบบแขนจั๊มได้ แต่ถ้าใครต้องการเป็นแขนปล่อยก็สามารถสั่งได้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ อันนี้คืองานด้านหน้านะคะ ด้านข้างลำตัวนะคะ เขาจะมีเส้นที่เป็นเส้นสีชมพูอยู่ตรงนี้นี่ค่ะ เส้นสีชมพูตรงนี้นะคะ เล่นขอบเส้นเข้ามานะคะ เพื่อที่ว่างานเสื้อนะคะ จะมีมิติตรงด้านข้างมากขึ้นตรงนี้ค่ะ งานจริงก็จะสวยมากตรงเส้นสีชมพูนี้นะคะ ใส่แล้วก็จะทำให้ดูผอมดูพรางตัวได้ดีด้วยค่ะ และนี่ก็คือลายมิติของงานเสื้อนะคะ งานจริงสวยมากนะคะ สีสวยมากๆเลย นี่ ให้ดูด้านข้างลำตัวด้วยนะคะ ส่วนแขนเสื้อนะคะ เห็นชัดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพี่เขาเป็น เออเนี่ยค่ะ แขนเสื้อคือสีส้มเลย ส้มคือส้มแป๊ะ ส้มส้มไปเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ อันนี้คืองานที่ลูกค้าสั่งมานั่นเองว่าต้องการแบบนี้นะคะ สีส้มก็ส้มสดไปเลย ใครที่ชอบสีแบบนี้นะคะ สั่งได้เลยงานจริงสวยมากๆนะคะ สวยมากๆเลย ส่วนงานด้านหลังนะคะ ก็สปอนเซอร์เยอะเหมือนเดิมนะคะ สปอนเซอร์เยอะไม่แพ้กันเลยค่ะ ให้ดูแบบเต็มๆแบบแพ็คคู่ก่อนนะคะ นี่ อันนี้คืองานด้านหน้าและก็ด้านหลังแบบคู่กันนะคะ ด้านหลังนะคะ มาดูกันต่อก็จะเป็นโทนเดียวกับงานด้านหน้าเลย ก็คือเป็นโทนสีฟ้าชมพูนะคะ แล้วก็จะมีสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะ เยอะเลย นี่ค่ะ มี หนึ่งหกแปด กรุ๊ปนะคะ แล้วก็ เอ่อ ชื่ออะไรเอ่ย เชนโต๊ะจีนหรือเปล่านะคะ น้ำดื่มรุ่งอรุณค่ะ เจเปิ้ล บ้านทางกลางนะคะ บ้าน บ้านทางกลาง อ่ะ โกดังห้านะคะ โกดัง แล้วก็โกดัง อ่ะ แล้วก็ตระกูลใหญ่ออนทัวร์นะคะ อันนี้ชื่อของพี่เขา ชื่อของทีมนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ แฮชแท็กนะคะ ขอบใจเธอมาก โอ้ อันนี้น่ารักจังเลย ชื่อเพราะมากนะคะ ขอบใจเธอมากนะคะ อ๋อ นึกออกแล้ว ดูคติ พี่เขาขับดูคติ เพราะว่านึกออกแล้ว ได้ยินตอนที่สั่ง สั่งเพิ่มสปอนเซอร์นะคะ ใส่สปอนเซอร์ ดี โอ ซี ตรงนี้เข้ามานั่นเอง จำได้ จำได้ แอบได้ยิน แอบได้ยินนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ งานเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าน่าจะอยากได้เสื้อเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ออกทริปแล้ว <laughs> พรุ่งนี้ออกทริปแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ สำหรับงานเสื้อที่สั่งเข้ามานะคะ เสื้อสวยมากค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเตรียมแพ็คกลับใส่ถุงเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ให้พี่ๆเขาเอ่อเอาไปแจกพรุ่งนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ